เปลี่ยนเสียงท่อเปลี่ยนอะไรพวกนี้แหละนะครับคุณขับอยู่เนี่ยเลือกโหมดขับขี่เลย normal sport ศูนย์ถึงร้อยในเวลาไม่เกินห้าวินาทีรถกระบะแบรนด์แรกนะครับที่ใช้โช้คออกไปนอกแชสซีกล้องตัวนี้มีรอบคันให้เลยเห็นปะเป็น live valve นะครับมีการปรับจูนโดยการที่เขาเรียกว่าเวลาที่เราวิ่งไปตามถนนเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ของเราที่เราเลือกนะครับเป็นเหล็กแบบยิงทรายแต่ว่าดีไซน์ใหม่นะครับไม่เหมือนอันเดิมชอบด้านหลังมันดูสวยงามมากนะมันสวยมากๆเลยนะ เห็นด้านบนไหม ด้านบนมีให้ติดสวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Max Car หนึ่งหกแปดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ผมพามาชม Ford Ranger Raptor ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวที่ เป็นประเด็นเลยนะครับว่ามันเป็นรถที่ แรงที่สุดณตอนนี้ในรถเดิมๆเครื่องยนต์มาพร้อมกับ วี หก ราคา ดูดิจำไม่ได้จนต้องแบบหยิบมาดูอ่ะเห็นปะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามจุดศูนย์ วี หก Twin Turbo เครื่อง วี หก Twin ก็คือเทอร์โบสองลูก Eco Boost โฟร์ Wheel แล้วเป็น โฟร์ Wheel นะครับไม่ใช่ Part Time ด้วยนะครับเป็น โฟร์ Wheel ที่ จะเรียกว่า ตัวนี้ครบแล้วไม่ต้องไปหมุนไปอะไรเยอะนะครับ พร้อมกับช่วงล่างนะครับที่เขาว่ากันว่ามันดีกว่าเดิมนะครับเป็นของตัว Fox สองจุดห้า แต่ว่าตัวนี้ไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะตัวก่อนหน้านี้เป็น สองจุดเจ็ด Ethanol Bypass นะครับ แต่ตัวนี้ก็ทำโดย Fox เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนคนปรับจูนเนี่ยเป็นของทีมงาน Ford Performance นะครับ มีการตั้งค่าสปริงทั้งหลายแหล่นะครับให้มันไม่มีการที่เขาเรียกว่า ล็อกไม่ให้สปริงอ่ะมันมันมันยึดหดตัวมากเกินไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกนะครับทีนี้ มาดูตรงนี้ก่อนผมโคตรชอบเลย เห็นแล้วผมอยากเข้าข้างหลังก่อนเลยนะครับ เรื่องของท่อนะครับ ท่อตัวนี้ มันสามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยมันคล้ายๆกับพอร์ตพวก เจ็ดหนึ่งแปดนะครับที่มีการ config มาจากลูกค้าคือเปลี่ยนเสียงท่อเปลี่ยนอะไรพวกนี้แหละนะครับก็จะมีในตัวนี้เหมือนกันเพราะเป็นเครื่องยนต์ เบนซิน โช้คนะครับเป็น Fox นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Live Valve ใช่ไหม อ่าเป็น Live Valve นะครับมีการปรับจูนโดยการที่เขาเรียกว่าเวลาที่เราวิ่งไปตามถนนเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ของเราที่เราเลือกนะครับเช่นอาจจะเลือกโหมดสปอร์ตโหมดบาฮาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามการขับขี่ของเราในแต่ละโหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยนะครับน่าขโมยมากๆนะครับ นะ <laughs> ยางอะไหล่นี่นะครับ ให้ของตัว เดียวกับตัวที่เป็นไซส์ตัวอยู่ติดรถมาให้เลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องหาที่ล็อกที่อะไรดีๆนะเพราะน่าจะแพงมากยางอะไหล่นะครับเห็นแล้วเป็นที่ต้องตาต้องใจ ด้านท้ายยังเหมือนเดิมนะครับมีที่ ให้วางพวก C-clamp ได้เหมือนเดิมนะครับ ทำมารองรับตรงนี้ให้เหมือนเดิม ฝาท้ายผ่อนแรง นะครับแล้วก็อันนี้มีให้เหมือน Wildtrak เลยนะครับ ก็คือตัวตัวไฟเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ใส่พวกเครื่องชงกาแฟอะไรได้นะครับพวกนี้นะ แล้วกระบะด้านท้ายมันกว้างขึ้นกว่าเดิมเหมือน Wildtrak เลยเพราะว่าที่ผมบอก พวก Wildtrak เนี่ยเขาเอาโช้คอยู่นอกแชสซีเป็นรถกระบะแบรนด์แรกนะครับ ที่ใช้โช้คออกไปนอกแชสซีของรถทำให้มันมีพื้นที่ในการที่จะ modify กระบะได้ เยอะเห็นปะตัวเบสตัวเนี้ยเนี่ยที่เขาใส่เนี่ยมีให้ทุกอันเลย นะครับมีทุกอันเลย ผ่อนแรงเหมือนเดิมผ่อนแรง เส้นสายมันก็จะดูคล้ายๆกับตัว Wildtrak เลยนะ ไม่ได้ใหญ่กว่า Wildtrak นะครับไม่ได้ดู wide body อะไรด้วยนะครับ แต่ แต่มันเท่นะครับท่อคู่เป็นท่อสองอัน กันชนท้ายพร้อมที่ลากสองอัน นะครับ บันได Raptor เวอร์ชันใหม่นะครับไม่เหมือนบันได Raptor ก่อนหน้านี้ เป็นเหล็กแบบยิงทรายแต่ว่าดีไซน์ใหม่นะครับไม่เหมือนอันเดิมนะครับ ส่วนล้อก็เป็นของ บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู เหมือนเดิมนะครับไซส์เนี่ยผมไม่รู้นะไม่ไม่ไม่ได้ดูว่ายังเป็นไซส์เดิมหรือเปล่านะครับตัว ตัวนี้ ไซส์เท่าไหร่ สองแปดห้าเจ็ดสิบเท่าเดิมนะครับ สองแปดห้าเจ็ดสิบนะครับ นี่ดูระบบช่วงล่างเขาซะก่อนนะครับ นะ ครบนะครับ ตัว Light Valve เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นโช้คที่ ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ของ ตัว Raptor นะครับก็ตัว Raptor ตัวนี้นะ เรื่องของเรื่องพวกเรือนไมล์เนี่ยนะครับ มันสามารถเลือกได้นะว่าเราจะดูอะไรได้บ้างนะครับ เราจะดูรอบดูอุณหภูมิสามารถเลือกหน้าจอได้เพราะหน้าจอตัวที่อยู่ด้านหน้าคนขับเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนและ custom ได้โดยลูกค้านั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆที่ผมเคยบอกไปพวก ซุ้มล้อต่างๆลองดูดีๆนะ ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ ไอ้ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ซุ้มล้อที่เป็นแบบ จะเรียกว่าอะไรดีเป็นเป็นงานที่เป็นเกรดทั่วไปนะครับอันนี้คือ ติดมากับ Ford Raptor ให้เลยที่มันต้องมีเพราะว่าหนึ่งล้อเนี่ย ตัวนี้ถ้าไม่มีซุ้มล้อเนี่ยล้อจะยืดมาเพราะว่าเป็นยางขนาดสองแปดห้านั่นเอง ก็เลยจะต้องมียืดให้แบบนี้ ส่วน ตัวนี้เนี่ย ก็ยังไม่ใช่ฉลามเป็นครีบแต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะนะครับให้เป็นครีบฉลามได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีแค่เสาตัวนั้นขึ้นมาเป็นแบบนั้นซึ่งตัวก่อนหน้านี้เราก็มีการทำให้มันเป็นครีบฉลามเฉยๆแล้วฟังรับสัญญาณวิทยุอะไรพวกนี้ได้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Raptor ตัวนี้ นะ อย่าเปิดไปเติมดีเซลนะ บี เจ็ด นะครับเรียบร้อยนะ นะครับ นะรองรับได้ก็เห็นไหม อี ยี่สิบ เก้าสิบห้า plus นะครับ ถ้าคนต่างประเทศมาคงงงนะน้ำมันอะไรเยอะจังบ้านเรา อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า อี สิบ นะครับ อันนี้อย่าเติมดีเซลนะครับเรียบร้อย เบนซินเท่านั้นนะครับ สามพัน วี หก เทอร์โบคู่นะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะเห็นเขาว่าศูนย์ถึงร้อยในเวลาไม่เกินห้าวินะครับเดี๋ยวถ้ารถมันลงโชว์รูม นะครับก็มีโอกาสทดสอบนะครับ จะได้ทดสอบให้ลูกค้าดูเนาะ แล้วก็หลายๆท่านมีปัญหาเรื่องของที่บอกว่าค่าน้ำมันนะครับน้ำมันมันจะ แพงแค่ไหนนะ แต่ผมมองคร่าวๆแล้วว่านะครับลดราคาขนาดนี้นะครับเรื่องน้ำมันลูกค้าไม่น่าติดมั้ง นะ <laughs> ด้านท้ายยังมี แอร์ให้เหมือนเดิม เห็นปะเหมือน Wildtrak เลยกับตัว เอ็กซ์ ที ก็มีแอร์แต่ว่ามีที่ชาร์จไฟแบบสามตามาให้นะครับด้านหลัง เบาะดูด้านหลังเนี่ยผมชอบด้านหลังมันดูสวยงามมากนะ เรามองจากด้านหลังอะ ต้องใช้คำว่าโคตรสวยเลยมันหรูมากๆนะครับในราคาเท่านี้ ซึ่งคิดว่าตอนแรกมันน่าจะสองล้านกว่าด้วยนะแต่มันเปิดมาราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ดูข้างหลังอะเบาะมันดูสวยมากนะครับ ดูดิ นะครับ เห็นเบาะหลังเนี่ย มันสวยมากๆเลยนะ เห็นด้านบนไหม ด้านบนมีให้ติดติดพวกเป็นกล่องวินเหมือน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ตัวเก่านะครับ เห็นไหมจะมีให้ติดพวกวินพวกพวกวินพวกไฟหลังคาสามารถติดตั้งได้และจอรุ่นนี้เป็นสิบสองนิ้วเหมือน Wildtrak ไม่ใช่เป็นสิบนิ้วนะครับ อ่ะ พอเราขึ้นมาบนรถนะฮะ สิ่งที่ได้นะเอกลองดูนะหัวเกียร์ เนี่ย Wildtrak อ่ะคนซื้อ Wildtrak อยากได้หัวเกียร์อย่างเงี้ย นะเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขี่มีให้สามารถเลือกได้จากหน้าจอนะครับ นะครับดูได้จากหน้าจอนะนะครับ สามารถเลือกดูได้นะครับ ตัวของตัวอันนี้ เออหน้าจอรถโอ้โห ดูดินี่คุณเลือกโหมดขับขี่เลยคุณขับอยู่เนี่ยเลือกโหมดขับขี่เลย normal sport stability slip slippery นะครับ mud ก็ทางโคลนนะ deep snow ก็ทางลึกๆโหมดบาฮา rock crawl ด้วย โคตรดี นะครับครบเลยอ่ะผมบอกเลยว่าราคานี้นะ เดี๋ยวผมไปนั่งคนขับให้ดู นะครับราคาหนึ่ง หนึ่งล้านนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพันคุณได้รถขนาดนี้ เหมือนคุณไปซื้อรถพวก Fortuner ตัวท็อปอ่ะใช่ไหม หรือ Everest แต่ผมมาขอเลือกอันนี้ดีกว่ามันดูแบบ โคตรหรูนะครับเรามองอย่างเงี้ย หรูมากดูระบบเกียร์นะดูหัวเกียร์ดิ เออ ดูดิเท่มากนะครับระบบที่ Wildtrak มีทุกอย่างคันนี้มีให้ทุกอย่างไม่กักออปชั่นแล้วนะครับเบาะนั่งโคตรสบายเลยอ่ะนั่งแบบ มันคือ feel แบบ เบาะ Recaro เลยนะครับ เอาอย่างนั้นเลยนะครับ เบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้า เออคู่หน้าให้ด้วยนะครับ มันจะบอกว่าแล้วพวงมาลัยเห็นปะ paddle shift มีให้ จะบอกว่ามันคือที่สุดนะครับของรถกระบะแล้วอ่ะนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับอยากจะเห็นเหลือเกิน ว่า เฮ้ยข้างในก็ นี่ข้างในมีให้อีกเอก มีที่เสียบไฟให้อีกหนึ่งอันนะครับข้างใน กล้องตัวนี้มีรอบคันให้เลยเห็นปะ ทุกรุ่นจะมีรอบคันหมดที่เป็นตัวท็อปนะครับจะไม่มีเฉพาะตัวสปอร์ตอาจต้องซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูให้ใส่ snorkel เหมือนตัวเก่าหรือเปล่านะครับเพราะตัวเก่าเนี่ย มันจะถอดตรงนี้แล้วใส่ snorkel จากด้านบนได้นะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเขา เปล่า น่าจะได้นะครับ น่าจะได้นะครับ นี่แหละครับคือบล็อก บล็อกเครื่อง วี หก นะครับ เบนซิน ตัวนี้หล่อมากนะครับ เทอร์โบคู่และเป็นเบนซิน EcoBoost นะครับตัวแรงของ Ford เลยนะครับ พัดลมพัดลมไฟฟ้าปะเนี่ย ยังเป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนกันนะครับให้มาทุกรุ่นนะครับ สายอะไรพวกนี้ก็ดูเก็บ นะครับดีกว่าเดิม รุ่นนี้นะนะครับเป็นเครื่อง สามพัน วี หก twin turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับแรงม้าที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยในเวลาไม่เกินห้าวินาทีนะครับที่เขาบอกมานะนะครับ ตัวนี้ที่สุดแล้วของกระบะนะครับต้องเรียกว่า King of truck เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาในชเนดาถ้ารถมันลงถึงโชว์รูมแล้วมีโอกาสได้ทดลองขับเมื่อไหร่นะครับก็จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ